Birthday to you
แบบมา
อ้าว
อ้าวเริ่ม
อ้าว
โอเคนะ
อ้าว
วันนี้นะครับเป็นวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ขวบเนาะของน้องวินเทอร์นั่นเองอ่ะพวกเราจะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องวินเทอร์กันนะครับผม
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Oh oh
Happy birthday to you
Oh
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เก่งเก่งไทย
โย
ไทยโยไทยไทยไทย
โยโยโย
Happy birthday to you
คุณย่าอวยพรหน่อย
ขอให้เตอร์สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีโตไวๆนะ โตไวเป็นเจ้าคนนายคนนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณย่า
สาธุ
ขอบคุณครับคุณย่า
กงให้กงอวยพรหน่อยเร็วกงอวยพร
ขอให้วินเทอร์โตไวๆนะ
เออ
จ๋า
เออ
โอเค
อ่า
ปูบ้างปูบ้าง
ขอวินเทอร์โตขึ้นเป็นเด็กดี มีความกตัญญูต่อปู่ย่าตายายพ่อแม่และญาติพี่น้องทุกคน แข็งแรงร่ำรวย เฮ้
เอาแปะแปะเอาแปะ
ให้โตไวๆเป็นเด็กดีนะ ว่านอนสอนง่ายนะ โตไปดูแลองค์ย่าอาปามาให้ดีนะอ่า
ใช่
โย
ใช่โย
ใช้ใช้ใช้
โยโยโย
เอาเอื้อมเอาเอื้อมเอาเอื้อมหน่อยเอา
อ่ะเจม
จ้าเอวินเทอร์ ขอให้หนูเป็นเด็กดี แล้วก็โตไวๆ สุขภาพแข็งแรงนะ
วินเทอร์ต้องเห็นอะไรบางอย่างวินเทอร์ต้องเห็นอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวจริง
เอาอาป้าหน่อยอาป้าหน่อย
ให้นิดก่อนนิดก่อนนิดก่อน
ขอให้วินเทอร์สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีนะ เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับโตไวๆนะครับเป็นเจ้าคนนายคนครับ
เอาป้าเอาป้า
อ่า หนูเนี่ย เป็นความสุขของทุกคนในบ้านเลยนะลูกนะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนในบ้านเนี่ยช่วยกันเลี้ยงดูหนูมาตลอดเลยนะ โดยเฉพาะผมกับคุณย่าเนี่ย ต่อไปรักท่านให้มากๆนะลูกนะ
อ้าว
สาธุ
โอ้
เอาแก้มคุณย่าหน่อยอ่ะ
ใช่
แก้มคุณย่า
โยใช้ใช้ใช้โยโยโยอีกทีหนึ่งอีกที หนึ่ง
หอมแก้มกงมาหอมแก้มกงมา
หอมแก้มกงมามา
เฮ้ย
มา
ของอยู่นี่เฮ้ย
แก้มกงแล้ว
หอมกงหอมกง หอมกง หอมกง
เออ
โอเค
มาหอม
อะไร
มามา
มามา
อ่ะพวกเรา bye bye กล้องหน่อยครับ bye bye สุขสันต์วันเกิดนะวินเทอร์หนูได้ดูวิดีโอนี้นะ ทุกคนรักหนูมากๆนะลูกนะคนรักหนูที่สุดเลยนะ
เออ
บ๊ายบาย
Stop.